สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RamajittangPODCAST ชวนคุยเรื่องนานาจิตตัง กับผมคุณกิติดำเนินรายการครับ แล้วสำหรับ EP นี้เราอยู่กับน้องฝึกงานเป็นน้องฝึกงานที่เคยมาฝึกงานที่สถาบันรามจิติแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับเฉาๆครับ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ ก็เฉาๆนะครับผมขจรเกียรติกิ่งจันทร์วรกุล เป็นอดีตแล้วกัน <laughs> ใช้คำว่าอดีตได้ไหมเป็นอดีตเด็กฝึกงานที่นี่นะครับผม ก็จากมหาลัยแห่งหนึ่งเนาะ
จากมหาลัยแห่งหนึ่งและกันก็คือเป็นเด็กมหาลัยที่มาฝึกงานที่นี่นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ตอนที่ฝึกงานที่สถาบันรามจิติเนี่ยทำอะไรบ้าง
พูดก่อนว่าคณะที่เราเรียนเนี่ยมันค่อนข้างเกี่ยวกับการศึกษากับการเรียนรู้ของมนุษย์เราก็เลยเลือกที่จะมาที่สถาบันนี้เพราะว่าสถาบันรามจิตติเนี่ยค่อนข้างทำงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาซะเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของเด็กโรงเรียนขนาดเล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวของผมเนี่ยเข้ามาในด้านตัวของสื่อ นะครับมาช่วยด้านสื่อเรื่องการทำ live stream การลงพื้นที่ถ่ายทำหลักๆก็คือมันทำให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะว่าไอตัวสื่อวิดีโอเนี่ย มันเข้ามาช่วย support เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยยังไง
นี่ครับซึ่งเฉาๆก็ผ่านพ้นการฝึกงานไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเรียนจบจากมหาลัยแล้ว
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับพอบอกว่าสนใจเรื่องของสื่อนี่คือสื่อวิดีโอหรือว่าสื่อภาพนิ่งหรือสื่อยังไงฮะ
พูดก่อนว่าจริงๆสื่อมันมีหลายอย่างมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสื่ออาจจะเป็นภาพอาจจะเป็นอินโฟกราฟิกหรือว่าหนังสืออะไรแต่ว่าไอตัวความถนัดของตัวเราเองอะเนาะมันค่อนข้างที่จะไปทางด้านวิดีโอซะเยอะมันก็คือเรื่องเกี่ยวกับช่วงตอนเด็กนั่นแหละว่าแบบว่าเฮ้ยเราเห็นหนังเราเห็น คนทำวิดีโอหรือเราดูทีวีมาเยอะผมสามารถใช้คำนี้ได้ว่าจริงๆเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่มันเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่เกิดในยุคการเสพสื่อแล้วกันทำให้เราสนใจเรื่องพวกนี้ขึ้นมาซึ่งสื่อที่เราเสพมากที่สุดเนี่ยก็คือวิดีโอเพราะหนังสือผมคงไม่อ่านนะ <laughs> ขี้เกียจ
ไม่อ่านเลยเหรอ
อ่านไม่ทัน <laughs> อ่านไม่ทัน
เรียกว่าชอบดูหนังแล้วกัน
ใช่ครับผม
พูดถึงเรื่องของการดูหนังเนาะวันนี้จะมาคุยกับเฉาๆเรื่องของรสนิยมเรื่องของการดูหนังของเฉาๆแล้วกัน
อ่าชอบเลย
หนังที่อยากจะให้มาชวนคุยที่เฉาๆมีความประทับใจ
พอเป็นช่วงที่เราทำงานขึ้นเนี่ยเราไม่ค่อยมีเวลาเหมือนเก่าแล้วแต่เราก็ยังพยายามเนาะพยายามหาทำในสิ่งที่เราชอบอยู่เนาะแต่ถ้าเป็นที่เราชอบในดวงใจสุดจะเป็นตัวพวก Forrest Gump มากกว่า
คลาสสิก
คลาสสิกเน้นไปทางแบบโทนหนังเก่าๆหน่อยดำเนินเรื่องแบบเฮ้ยมันไม่ต้องเร่งรีบมากอาจจะแบบค่อยๆดูไปเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังที่มีความ comedy มากแล้วก็แบบแฝงดราม่าหรือข้อคิดอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไป
แต่วันนี้เราจะไม่คุยกันเรื่องหนังอย่างนั้น ครับ
<laughs>
ที่บอกว่า EP เนี้ยที่เอาเฉาๆมาคุยเนี่ยเพราะมีอยู่เหตุหนึ่งก็คือจะมีหนังเรื่องนี้ผมรู้จักเพราะเฉาๆเลย
อ่า
เป็นหนังที่เรียกว่าเผยแพร่ในวงกว้างมากเพราะเขาลง YouTube ตอนแรกผมไม่รู้จักมาก่อนเคยได้ยินข่าวแต่
ครับ
จนมารู้จักกับเฉาๆและเฉาๆแนะนำให้ดูเนี่ยผมก็เลยดูไปหลายรอบเลยเหมือนกัน เรื่องนั้นคือ The Snake นั่นเอง
อื
นะครับ
ม
ซึ่งเฉาก็เองก็ดูเรื่องนี้ไปหลายรอบมาก
ใช่ครับดูเรียกได้ว่าดูบ่อยมากอย่างจริงๆนี่ต้นปีเนาะถ้านับปีที่แล้วก็ดูบ่อยแบบบ่อยมากครับดูไปประมาณ ดูซ้ำ7-8รอบได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือแผ่นลายละ
ดูบ่อยกว่า Forrest Gump อีกมั้งเนี่ย
ใกล้เคียง
เรียกว่าใกล้เคียงกับระดับตำนาน Forrest Gump เลยหนังเรื่องนี้อยากให้เฉาๆเล่าก่อนทำไมดูตั้ง
เรียกใกล้ใกล้ ใกล้ เคียง
7-8 รอบ
มันต้องพูดถึงรอบแรกก่อนดีกว่าว่าทำไมเราถึงเลือกดูมันรอบแรกเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่ากระแสมันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อแบบนั้นแหละว่าเฮ้ยรอบแรกเนี่ยมันคือความท้าทายแหละเราอยากรู้ว่าเฮ้ยมันคือการพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่า มันเป็นอย่างที่เขาพูดกันจริงๆหรือเปล่าตามกระแสโซเชียลเนาะพอเราไปดูปุ๊บ มันก็จะมีการดูรอบที่สอง เพราะเรารู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยในมุมมองเราอ่ะมันอาจจะเป็นมุมหนึ่งที่แบบมันอาจจะ ไม่ตรง type ไม่ตรงตามมาตรฐานของหนังปัจจุบันนะมันมีเอกลักษณ์อะไรพิเศษเราก็เลยชวนเพื่อนมาดูต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าทุกครั้งที่ผมได้ดูเนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยได้ดูกับใครสักคนหนึ่งตลอดเลย นี่เป็นเรื่องที่แปลกมาก
ผมจำได้ไอ้ตอนผมดูรอบแรกก็ดูพร้อมคุณนี่แหละ
ใช่แล้ว <laughs> รู้สึกรอบนั้นรอบที่สามมั้งครับ หลักๆก็คือแอบรู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนังที่เราอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ได้ตรงตามแบบพิมพ์นิยมเนาะพิมพ์นิยมของหนังสมัยเนี้ยแต่ถ้าแบบว่าเราได้ดูมันจริงๆอ่ะเน้นนะว่าถ้าเราได้ดูมันกับเพื่อนอ่ะจริงๆมันก็เป็นมีเดียมอย่างหนึ่งที่แบบมันสามารถที่จะดูกับเพื่อนฝูงได้เราที่เฮฮากับมันได้
การที่ได้ดูหนังอะไรสักเรื่องหนึ่งกับเพื่อนแล้วมันทำให้เราเฮฮากับมันได้มันสนุกกับมันได้อันนั้นคือหนังที่ enjoyable
ใช่
นี่
มีความ enjoyable ของมัน ที่สำคัญมันก็คือว่าไอ้ครั้งแรกสุดที่เราดูเนี่ย เราดูเพราะว่าใช้คำนี้แล้วกันว่ามันถูกตรีตาเนาะ ว่ามันเป็นหนังห่วย
อืม
เราใช้คำนี้ได้เลย ซึ่งสำหรับเราอะเอาในความรู้สึกเราแล้วกันเนาะสำหรับเราอะมันไม่ได้มีมีเดียมหรือว่ามันมีอะไรที่มันสามารถบอกได้ตามตรงหรอกว่าอันนั้นสื่อนั้นหนังเรื่องนั้นหรือว่าหนังสือเล่มเนี้ย มันจะเป็นหนังสือห่วยหนังห่วยหรือว่าสื่อที่ห่วยเพราะว่าคำว่าห่วยเนี่ยจริงๆสำหรับเราเนี่ยมันคือ opinion เนาะสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะวัดได้เป็น fact แต่ถ้าเรามีการพูดกันโดยตรงอะว่าถ้าคุณไม่ผ่าน10ข้อเนี่ย มันถือว่าเป็นหนังห่วย
ถ้ามีเกณฑ์เข้ามาจับ
ถ้ามีเกณฑ์เข้ามาจับเนี่ยอันเนี้ยใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากขนาดนั้นว่าไอ้สื่อตัวเนี้ยมันเป็นสื่อที่แบบว่ามันห่วยเราต้องไปลองทดสอบเอง สำหรับเราเราก็เลยจะรู้สึกว่าจริงๆมันค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับรสนิยมหรือรสชาติที่มันไม่ถูกปากเราเสียมากกว่าในบางครั้ง
เรียกว่ารอบแรกไม่พอ หลังจากรอบที่2ขึ้นไปก็ต้องมีการเขาเรียกว่าลากคนอื่นเข้ามาดูด้วยกัน
ใช่
ไม่เหมือนการดึงเข้ามาเข้าร่วมวงอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันเรียกได้ว่า มาชิมรสชาติที่แตกต่าง ดีกว่า <laughs> นะพูดจริงๆว่าเราก็รู้สึกแหละว่าเพื่อนก็รู้สึกเหมือนกันว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นหนังแนวที่ถ้าเราพูดตรงๆมันค่อนข้างที่เป็นเรื่องที่น่าแกล้งมาก
อ่า
เรื่องเนี้ยถ้าคอนเซปต์ของตัวของหนังมันเองเนี่ยมันเป็นแบบที่เราคิดอะเราก็อยากรู้ว่าเพื่อนเราคิดยังไงเหมือนกันเราก็เลยแบบ รวมวงกันรวมเพื่อนที่แบบสงสัยเรื่องนี้เหมือนกันเนี่ย แล้วเราก็มาดูด้วยกัน
เรียกว่าเป็นกิจกรรมในกลุ่มเพื่อน
กิจกรรมในกลุ่มเพื่อน
หาอะไรทำกับเพื่อนนี่มาดูหนังเรื่องนี้กันดีกว่าแล้วก็จะบอกเพื่อนนะว่าเฮ้ยไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วมาคุยกันมันไม่สนุก มานี่มานั่งดูด้วยกันเลย
ใช่
ก็เลยกลายเป็นการดูไปทั้งหมด7รอบ
ใช่ 7 รอบจริงๆจริงๆเกือบจะมีรอบที่8แล้วแต่ติดงานก่อน
อันนั้นก็ลากเพื่อนมาดูเหมือนกันนะ
ต้องบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยดูเองคนเดียวแล้วเพราะมันเริ่มเกินสิ่งที่ เราคาดคิดไปแล้วว่าเฮ้ยเราอยากหาเพื่อนเข้ามาจอยด้วยอันนี้มันคือเรื่องที่แบบว่ามันคือความทรงจำไปแล้วมันคือการดูเพื่อย้อนกลับมา ว่าในเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับอาจจะมีเก็บรายละเอียดเพื่อประติดประต่ออะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยในตัวหนัง
มองหาความลึกซึ้งจากหนังที่เราดู
ใช่ใช่ใช่
ด้วยการดูซ้ำหลายๆรอบ
ใช่แผ่นลายหมดแล้วตอนนี้
ถึงจะบอกอย่างนั้นก็เถอะแต่ไอการที่ จะดูหนังเรื่องเดิมซ้ำถึง7รอบเนี่ย ต่อให้เป็นหนังทั่วไปหนังที่เราชอบมากๆมันก็ยังนับว่าเยอะอยู่ดี อะไรที่รู้สึกว่าอยากจะดูอยากจะซ้ำอยากจะชวนเพื่อนลากเข้ามาดูบ่อยๆอย่างเงี้ย
อย่างที่ผมบอกเนาะว่า ไอ้รอบที่เราดูกับเพื่อนเนี่ยมันเป็นเพื่อนที่ ไม่ใช่คนเดิมเนาะ มันคือเพื่อนหลายๆคนความสนุกของมันเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงที่ว่าเพื่อนบางคนเนี่ยก็รับฟังจากกระแสมาเหมือนเรา
อ่า
แต่ว่ามันมาได้ดูพร้อมกัน ดูกับ คนแรก กับดูกับคนที่7เนี่ย ก็ต่างกัน
อืม
เพราะแต่ละคนมันมีการเติบโตเนาะหรือว่ามีวิธีการเสพสื่อเนี่ยที่ต่างกัน ไอ้ตัวเนี้ยครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าไอ้ตัว The Snake เนี่ยมันเป็นมีเดียมหนึ่งเนาะที่มันเอาเข้ามาเนี่ยเพื่อให้เรากับเพื่อนเนี่ยสามารถที่จะมาแชร์เรื่องราวหรือว่ามุมมองต่อหนังเรื่องนี้ได้เพราะอย่างที่ผมบอกว่าตัวหนังเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างมีความน่าแกล้งของมันมากเนาะอาจจะเป็นด้วยตัวบทของมัน การถ่ายทำหรือการตัดต่อ แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่มันคงได้มันก็ยังคงเป็นสื่อเหมือนเดิมซึ่งสำหรับตัวผมเนี่ยผมแค่เลือกใช้มันเนี่ยกับการที่อาจจะรับรู้คนอื่นมากขึ้นหรือพูดคุยกับคนอื่นมากขึ้นมันเป็นสื่อกลางที่เอาไว้ใช้กับการพูดคุยกับคนอื่น แต่ที่เรื่องที่น่าแปลกก็คือว่าตัวเรื่องอื่นๆหนังเรื่องอื่นเนาะที่มันไม่ใช่แนวเนี้ย จริงๆเรากลับไม่ค่อยหยิบมันมาใช้เท่าเรื่องนี้
เออ
นี่คือเรื่องที่แปลกอย่างหนึ่งที่ค้นพบสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันก็คือความน่าแกล้งของมันว่า มันมี ฉากบางฉากอันนี้อาจจะขอโทษทางผู้ทำเนาะฉากบางฉากเนี่ยมันเป็นฉากที่มันอาจจะค่อนข้างที่จะทำเป็น ซีเรียสหรือฉากบางฉากเนี่ยเขาทำให้มันเป็น comedy จริงๆแล้วเขาพยายามทำให้มันมีความคล้ายเป็น thriller comedy เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะสุดท้ายบางฉากอ่ะที่มันทำอ่ะมันไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เขาต้องการสำหรับการเสพสื่อในปัจจุบันหรือว่าคนที่มันมองอ่ะ ไอ้ตัวนั้นอ่ะมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรากับเพื่อนอ่ะ มันมีความสุขกันหรือว่าเราได้หัวเราะกันหรือว่าเราได้มาพูดคุยกันเรื่องนี้กันมากขึ้นมากกว่า มันกลายเป็นความ enjoyable บางอย่างที่หนังบางเรื่องให้ไม่ได้ มันมีเอกลักษณ์ของมัน
จากฉากที่จะให้เป็นความซีเรียสเราดูกลายเป็นฉากฮาซะอย่างนั้น
ใช่
ความตั้งใจกับผลลัพธ์มันไม่ตรงกันเนี่ยมันทำให้เกิดความคึกครื้นอยู่ในหมู่เพื่อนอย่างนั้น
ใช่
จริงๆผมก็ดูมา3รอบเหมือนกันรอบแรกกับคุณเฉาๆ
ครับ
แล้วก็รอบ2รอบ3นี่ก็เหมือนกับจะคล้ายๆกันเนี่ยคือลากคนมาดูด้วยตอนที่อยู่ในออฟฟิศก็เปิดขึ้นจอใหญ่แล้วก็นั่งดูด้วยกันหลายๆคนมันเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งเหมือนกันมันเป็นความพิเศษที่หนังเรื่องนี้มันให้มันความสนุกมันความคึกครื้นในวง ทีนี้นอกจากเรื่องของการที่เราใช้เป็นเครื่องมือในการพูดคุยกิจกรรมกับเพื่อนฝูงแล้วเนี่ย การที่ดู The Snake ไปตั้ง7รอบเนี่ยโดยส่วนตัวของเฉาๆเนี่ยมีอะไรที่มันเติบโตขึ้นบ้าง
จริงๆแล้วก็ดูหนังดูรอบแรกครั้งแรกสุดเลยเนี่ยเราก็แกล้งหนังเรื่องนี้เหมือนกันนะตอนดูกับเพื่อน เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่ามันมีความที่มันตัดต่อการที่วางบทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ถ้าเป็นเราหรือว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะต้องทำประมาณนี้ดิทำไมมันดูมีความแบบ พลวัตมันมากเกินไปในหนังเหมือนกันเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากตัวของมันเองเนี่ย เรารู้สึกถึงเรื่องการมองสื่อมากขึ้นมากกว่า ใน opinion เราอะเรารู้สึกว่าเขาอะในตัวหนังอาจจะอยากจะสื่ออย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าสื่อที่มันส่งมาให้เราเนี่ย มันคืออีกแบบหนึ่งเลยมันอาจจะไม่ตรงกับตามที่เขาอยากจะสื่อให้เราก็ได้ เพราะนั้นเนี่ย มันมีได้ข้อคิดอย่างหนึ่งกับตัวเราเองเหมือนกันว่าจริงๆสื่อเนี่ยเราต้องการเนาะเราชอบวางอยู่แล้วว่า key message เนี่ย ของตัวสื่อเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรกับคนดูได้อะไรในมุมของคนทำสื่อเนาะแต่ว่าพอมันไปถึงขั้นที่มันอาจจะเป็นศิลปะไปแล้วเนี่ย จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เสพสื่อหรือรับสื่อนั้นมาเหมือนกันเนาะว่าเขาจะรับหรือเขาจะเห็นเรื่องนั้นเนี่ยเป็นอะไรยังไงเราพูดถึงในยุคตอนนี้เนาะ เราอาจจะมองว่าไอ้ตัวหนังเรื่องเนี้ย มันค่อนข้างที่จะไม่ตอบโจทย์กับยุคปัจจุบันแต่ถ้าตัวหนังเรื่องเนี้ยมันอาจจะย้อนกลับไปสักไกลๆกว่านี้หน่อยมันอาจจะเป็นหนังที่ดีก็ได้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงหรืออนาคตมันจะเป็นยังไงแต่เรารู้แค่ว่ามันมีสื่อตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันคงมี key message อะไรบางอย่างนี่แหละที่เขาคงอยากให้ผู้ที่เสพได้รับอันนี้คือข้อคิดที่เรารู้สึกว่าเราได้จากการที่เราดูหนังเรื่องนี้ในมุมมองของคนทำสื่อ
เป็นหนังที่เป็นบทเรียนที่อย่างดีสำหรับคนที่ทำสื่อทั้งเรื่องขององค์ประกอบภาพมุมกล้องรวมถึงเรื่องของการเซตวัตถุประสงค์ของตัวสื่อที่จะฉายกับสิ่งที่คนดูจะได้รับ
ใช่
ซึ่งต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยฉายมาก็หลายปีแล้ว หลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เขาดูเขาวิจารณ์กันจบไปแล้ว มันเป็นมุกเก่าแล้วในการที่มาพูดถึงหนังเรื่องนี้ แต่เอาจริงหนังเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันยังไม่เก่าเลย ถ้าเกิดเราหยิบขึ้นมาดูแล้วก็สามารถถอดมาเป็นบทเรียนในการทำงานในการทำสื่อของเราได้ คิดว่าจะมีหนังอีกหลายเรื่องที่มันสามารถเป็นครูให้เราได้ อย่างเช้าๆนี่มีเรื่องไหนอีกไหมครับที่แนวนี้ที่สนใจรู้สึกว่ามันน่าค้นหา
เป็นสิ่งที่เพื่อนตั้งให้เนาะว่าเราเป็นคนดูหนังไม่ตรง type <laughs> สำหรับเราเราจะดูเพื่อ challenge ตัวเองเราอยากรู้ว่าเอ้ยสำหรับเราเนี่ยเรื่องเนี้ยที่เขาบอกว่าแบบมันอาจจะไม่ตรงหรือไม่โอเคเนี่ยจริงๆก็มีอีกหลายเรื่องครับย้อนกลับไปสักเรื่องนึงแล้วกัน เป็นเรื่องที่อยากดูมากแต่ไม่แน่ใจว่าเราจะหาดูมันได้ยังไงมันจะเป็นมีมที่แบบว่ามันเหมือนว่าการแสดงในฉากฉากหนึ่งนะครับผมเขาแสดงได้ถ้าใช้คำธรรมดาเนี่ยใช้คำว่าแข็ง นะครับมันจะมีฉากหนึ่งที่มีมในอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้เลย มันจะเป็นมีมที่เขียนว่าโอ้ hi Mark
อ๋อ
อ่า
เรื่องนี้
จะเป็นเรื่องนี้ครับจะเป็นเรื่องนี้
เรื่องนี้เรื่องนี้
เป็นโอ้ hi Mark ซึ่งประเด็นก็คือว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ถูกตีไว้เลยว่านี่เนี่ยคือหนังที่ห่วย ในยุคนั้นสมัยนั้นจนถึงปัจจุบันนี้เลย ซึ่งสำหรับตัวผู้กำกับหรือคนที่ทำในนั้นเองเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนั้นเขาเป็นใครเขาก็ได้ทำหนังรีเมคอีกเรื่องหนึ่งเพื่อมาล้อหนังตัวเองอีกทีหนึ่ง ซึ่งสำหรับผมผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้างั้นเราอยากดูต้นฉบับมากว่าต้นฉบับเป็นยังไงแต่ยังไม่มีโอกาสได้ดู เราก็อยากจะดูรีเมคของเขาด้วยว่าแล้วเขาจะล้อเรื่องราวอันเดิมของเขายังไงกับตัวเขาเองเนี่ยได้รับบทเรียนหรือว่าเขาทำอะไรกันมาเพราะว่าการที่เขากล้าที่จะยอมรับเนาะตามคำวิจารณ์ของคนดูอะแสดงว่าเขาก็ต้องได้เรียนรู้เลยเขาเห็นอะไรบางอย่างจากตัวหนังครั้งแรกที่เขาทำ จนมาทำอีกอันหนึ่งซึ่งแสดงว่าหนังอีกอันหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะเห็นมุมมองหรือ ภาพกว้างอะไรบางอย่างที่ตัวเขาเนี่ยได้เห็นมากขึ้น
เช้าๆเนี่ยดูจะมีความดึงดูดกับหนังที่มีคำวิจารณ์ไม่ค่อยดีมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างในทางไม่ดี อะไรที่หนังกลุ่มนี้ฮะหนังในหนังโซนเนี้ย มันดึงดูดตัวเฉาๆอยู่ฮะ
หนึ่งสิ่งที่มันดึงดูดเลยนะครับผมคือคำวิจารณ์นี่แหละ ประเด็นก็คือมันเป็นสื่อมันต้องถูกวิจารณ์ได้ซึ่งประเด็นก็คือว่าพอมันถูกวิจารณ์ออกมาเนี่ย เราอะชอบ challenge เรื่องพวกนี้ มันชอบมีคำถามขึ้นมาในหัวแล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่ อย่างที่เขาบอกล่ะเราเชื่อในตัวเองมากกว่าเนาะ เราเป็นคนที่เรารู้สึกว่าสื่อที่เรารับเราควรเป็นคนที่จะมาตัดสิน ช่วงนี้มันก็มีการแบบ critic กันเนาะหรือว่ามีการวิจารณ์กันนู่นนั่นอะไรเงี้ยการให้คะแนนกันอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าจริงๆตัวคะแนนอะมันคือตัวคะแนนที่มาจากสื่อ หรือผู้ที่ดูเจ้านั้นๆถ้ามันจะคุ้มกับเงินที่เราเสียไปหรือไม่เสียไปเนี่ยหรือทุนด้านอื่นนะที่ไม่ใช่ทุนด้านเงินอาจเป็นทุนด้านเวลาเนี่ย เราควรที่จะเป็นคนตัดสินเองมากกว่า เพราะนั้นคิดว่าคงจะเป็น นิสัยส่วนตัวกับ ความอยากรู้อยากลองมากกว่า จริงๆเลยช่วงนั้นมาแล้วนะช่วงวัยอยากรู้อยากลองเนี่ย
มันอยากลองอ่ะมันเห็นอะไรที่มันแบบคนเขาว่าอย่างนี้มันจะจริงเหรอวะไปดูกันอย่างนั้น ซึ่งใน point ของเฉาๆมีเรื่องน่าสนใจคือ สื่ออะไรก็ตามมันต้องถูกวิจารณ์ได้แล้วก็การที่เราจะวิจารณ์อะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องผ่านการลิ้มลองมาแล้วเราไม่สามารถวิจารณ์หนังที่เราไม่เคยดูได้
จริงๆลองไปหาตาม Google ก็ได้ลอง search ดูว่าอาจจะเป็นคำอาจจะรุนแรงหน่อยเนาะ หนังห่วย <laughs> ไทยจีนเกาหลีอะไรก็แล้วแต่ลองดูก่อนถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ตรงเรากับเราจริงๆเนี่ยปิดก็ได้ แต่ถ้า คุณดูมันจนจบเนี่ย คุณต้องได้ข้อคิดอะไรบางอย่างแหละจริงๆหนังเรื่องนี้มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คนอื่นพูดกัน หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าโอ้เวลาของฉันได้หายไปแล้ว
เอาเวลา2 ชั่วโมงครึ่งของฉันคืนมา
เสน่ห์ของหนังก็คือว่าคุณจะไม่รู้หรอกว่ามันเป็นไงจนกว่าคุณจะดู มันจนจบแล้ว
หรือแม้กระทั่งหนังที่เรารู้สึกว่าเอาเวลา2 ชั่วโมงฉันคืนมาแล้วเราจะปล่อยให้มันเป็นแค่การเสียเปล่า2 ชั่วโมงหรือเราจะหันมาหาสิ่งที่ทำให้เราได้ประโยชน์หรือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นจากการดูหนังจาก2 ชั่วโมงครึ่งที่เราเสียไปตรงนั้น ครับ วันนี้ขอบคุณเฉาๆนะครับที่มาร่วมรายการ
ครับขอบคุณครับผม
และนี่คือ RamajittangPODCAST ชวนคุยเรื่องนานาจิตตังสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ เล2018ดูไปยัง
เริ่มดูแล้วเรียบร้อย <chuckles>
เรียบร้อย